Manomoney พอดแคสต์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดกันถึง สี่ สินทรัพย์สร้างรายได้นะ วันนี้เราจะมาพูดถึง สี่ สินทรัพย์เนาะ ก็อย่างที่บอกไป รอบนี้มาจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกแน่นอนนะครับผม เขาสอนในเรื่องของ สาม สิ่งเนาะที่ ที่เป็นคำพูดติดปากของเขานะครับผมก็คือ หนึ่ง ก็คือ คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินเนาะ สอง ก็คือการควบคุม ความเสี่ยง และ สาม ก็คือพลังทวีนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเอา สาม อย่างเนี้ย เออ เอามาดูต่อ เอามาพัฒนาต่อ เอามาต่อยอด ดูว่า อ่ะ สิ่งที่เขาพูดเอาไว้เนี่ย มันก็ กลายมาเป็น สี่ สินทรัพย์ตรงนี้แหละ ที่เราเห็นกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะ แต่ว่าย่อยให้มันง่ายขึ้น เวลาฟังแล้ว เวลาที่เราจะไปเรียนรู้อะ เราสามารถไปทำทีละอย่างได้นะครับผม อ่ะ มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูกันนะ ก็คือ หนึ่ง ก็คือธุรกิจครับ ธุรกิจเนี่ย สิ่งที่เป็นคำหรือว่าเป็นคีย์สำคัญของธุรกิจเลยนะ มีสองอย่าง หนึ่ง ก็คือภาษีนะครับ สอง ก็คือผู้นำเนาะ หนึ่ง ก็คือการเรียนรู้คำศัพท์ ก็คือคำศัพท์ว่าคำว่าภาษีเนี่ย พอเราจดจริงๆแล้วจากเงินสี่ด้านเนี่ย มันก็จะมีอยู่ มันก็จะมีสี่ช่องของการสร้างรายได้ใช่ไหมครับ หนึ่ง ก็คือรายได้จากงานประจำ ถูกไหม ที่อาจจะเป็นตัว E ใช่ไหม employee ต่อมาสองก็คือตัว S ใช่ไหม เอ่อ การทำงานด้วยตัวเองเนาะ ต่อมาก็คือสาม ก็คือตัว B ก็คือ Big หรือว่า Business ที่เป็น Business ขนาดใหญ่ สี่ ก็คือตัวของ I Investor ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถามว่า สี่ ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรนะ ก็คือเราจะเราจะรู้นะว่าช่องรายได้เรามาจากไหน หนึ่ง ก็คือ employee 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 นะครับผม รายได้ก็จะมาจากงานประจำ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานอะไรไม่ได้สนใจ สนใจแค่ว่ารายได้เราเข้ามาแบบงานประจำ ก็คือรายได้เข้ามาตลอด ต่อมาสองก็คือการทำงานด้วยตัวคนเดียว หรืออาจจะเป็นธุรกิจขนาดย่อย นะครับผม เพราะฉะนั้น รายได้ก็จะมาจากการที่เราเริ่มตั้งธุรกิจนะ แล้วก็เริ่มทำมาค้าขายนะครับผม อาจจะทำเป็นในนามบุคคลธรรมดาก็ได้ หรืออาจจะทำในนาม เอ่อ นิติบุคคลก็ได้นะ แต่การที่พูดถึงธุรกิจโดยส่วนใหญ่เราจะชอบนึกถึงการเป็นนิติบุคคลซะมากกว่าใช่ไหม เพราะว่าการเป็นนิติบุคคลกับการเป็นบุคคลธรรมดาแตกต่างกัน จุดที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของภาษีครับ อ่า อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องไปเรียนรู้นะ เพิ่มเติมเอานะครับผม อย่างคนบุคคลธรรมดาการเสียภาษีเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะมองที่การซื้อบ้าน การซื้อรถ แล้วก็มันจะเอามาลดหย่อนภาษีได้ หรือการซื้อประกันเพิ่ม หรือการซื้อกองทุน ใช่ไหมครับ มันก็จะมา ช่วยในเรื่องของการลดหย่อนภาษี แต่ว่าในเรื่องของการทำธุรกิจเราจะมีคำอื่นๆ เพิ่มเข้ามานะ อย่างเช่นคำว่าค่าเสื่อม ค่าใช้จ่าย ที่จะเอามาเรียกว่าเอามาช่วยในเรื่องของการคิดตัวของภาษี นะครับ คำที่สองคือคำว่าผู้นำเนาะคือการสร้างผู้นำนะการสร้างผู้นำเนี่ยก็คือพอเราเริ่มมีทีมงาน หรือการทำคนเดียว หรือการทำครอบครัว การทำธุรกิจครอบครัวเนาะพอเราเริ่มสร้างธุรกิจแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปดูก่อนเนาะว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเราอยู่ในค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมแบบไหน การ ปกติค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมเวลาเราดูเราดูยังไง เราก็ดูว่ามันเป็น เราก็ดูจากปัจจัยพื้นฐานเราก่อน ว่ามันอยู่ในหัวข้อไหนเนาะเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการกิน การอยู่อาศัย สินค้าอุปโภคบริโภคหรืออยู่ในไหนนะครับผมเพื่อที่เราจะได้รู้ก่อนว่า เวลาที่เราทำสินค้าประเภทนี้ อุตสาหกรรมมันมี ranking ประมาณนี้เนาะถ้าเราสามารถเข้าไปได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนี้มันก็จะสามารถทำให้เรามองเห็นนะว่าเราจะขยายฐานลูกค้ายังไง แล้วก็จะทำให้รายได้เพิ่มมากขึ้นยังไงนะครับผมอ่ะ หลังจากนั้นพอเริ่มสร้างธุรกิจแล้ว เริ่มมองหาค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมได้นะครับ ต่อมาเราก็ต้องขยายฐานลูกค้า นะ พอขยายฐานลูกค้าเราก็จะต้องค่อยๆค่อยๆไปนะครับผมอาจจะเริ่มฟิกเพิ่มขึ้น คิวละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ค่อยๆขยายไป เพื่อให้มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือถ้ามันบูมตั้งแต่แรก เราก็ทำให้มันยั่งยืนเนาะมากขึ้น อาจจะเป็นวัดผลเป็นรายปีแทน แทนที่จะเป็นรายไตรมาสนะครับ ต่อมาสองก็คือลดค่าใช้จ่ายเพื่อปรับปรุงกำไรนะ พอเริ่มทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องกลับมาดูด้วยนะว่าค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่เราสูญเสียไปเนาะ แล้วอะไรที่เราสามารถปรับปรุงแล้วมันสร้างเป็นกำไรได้นะครับ แล้วก็ต่อมาสามก็คือการควบคุมการผลิตที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะ ข้อสี่ก็คือการสร้างรายได้สุทธิให้มากขึ้น พอเรา เริ่มเห็นกระบวนการทุกอย่างที่เราทำและเริ่มมีรายได้ เริ่มมั่นคง เริ่มไปได้เรื่อยๆนะครับผม อันนี้มันก็จะเรียกกันว่าการสร้างรายได้สุทธิให้มากขึ้น หลังจากนั้นเราก็ สร้างให้มันเป็น ธุรกิจที่มัน active ไปด้วยตัวของมันเองนะ โดยที่ไม่อาจจะไม่ต้องเอาเราให้ไปเป็นนั่งเป็นหัวตลอดก็ได้ อาจจะ มองถึงการขยายในเรื่องของการขยายองค์กรให้ใหญ่ขึ้นนะครับผมเพื่อให้กลายเป็นตัว B เนาะหรือว่า เอ่อ Big Business นะครับผมให้เปลี่ยนจากตัวของ S เนี่ยให้มันกลายไปเป็นตัว B นะครับผมต่อมานะครับผมตัวที่สองก็คืออสังหาริมทรัพย์อ่าอสังหามีอะไรบ้างนะอสังหาเพื่อการอยู่อาศัยก็อย่างเช่นพวกบ้านเดี่ยวบ้านแฝดคอนโดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะต่อมาก็คือเพื่อพักผ่อนฟื้นฟูนะครับผม เช่นอะไรโรงพยาบาล เนาะศูนย์ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุที่พักรายวันโรงแรมก็จะเป็นการพักผ่อนฟื้นฟูนะต่อมาสามก็คือการเกษตร นะครับผมสี่ก็คือการพาณิชย์เช่นอาคารสำนักงาน community mall นะครับผมห้าอุตสาหกรรมแล้วก็โรงงาน นะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คืออยู่ที่เราละว่าเราตัดสินใจว่าเราจะชอบเราอยากจะไปหาความรู้ทางด้านไหนอ่ะบางคนบอกว่าชอบที่ดินแปลงใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าชอบที่ดินแปลงใหญ่ๆการเลือกที่ดินการดูสินทรัพย์เนี่ยอาจจะต้องไปดูสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์เกษตรหรือเปล่าอ่ะนะครับผมหรืออย่างบางคนมองสินทรัพย์อื่นๆเนาะที่เป็นสินทรัพย์หลุดจำนองอะไรแบบเนี้ยอ่ะอันนี้อยู่ที่อยู่ที่เราที่จะเข้าไปเรียนรู้แล้วแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็อยากจะเป็นช่องทางหนึ่งเนาะให้ทุกท่านที่รับฟังเนี่ยเป็นเหมือนกับ การ เปิด ประสบการณ์เนาะในการที่จะเข้าไปสู่ แหล่งเรียนรู้ใหม่ๆในในในชีวิตของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยจะฝากไว้ละกันนะใครที่ชอบแบบไหนอย่างผมผมอาจจะชอบ เอ่อเพื่อการอยู่อาศัยอะไรแบบเนี้ยผมก็จะไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดคอนโดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรแบบเนี้ยเราก็จะดูแบบนี้บ่อยๆนะครับผมแล้วก็ จะชอบ เวลาพักผ่อนเราก็จะชอบไปพักผ่อนตามโรงแรมตามตามที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ wellness center อะไรแบบเนี้ยครับผมก็จะชอบเป็นแนวนี้ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยนะก็คือเป็นเหมือนกับการเริ่มต้นละกันว่าอ่ะเรื่องนี้ ก็จะแบ่งประเภทประมาณนี้นะแต่ว่าในเรื่องของสัญญงสัญญาการรังวัดการอะไรพวกนี้อ่ะเราก็คือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับผมต่อมา สามก็คือตราสารทางการเงินนะครับผม ต้องบอกอย่างนี้ว่าตราสารทางการเงินการศึกษาเรื่องการเงินเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมจริงมันสำคัญมาตั้งแต่ธุรกิจแล้วนะเพราะว่าในเรื่องของตราสารทางการเงินเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเรามากเลยนะ เช่นตั้งแต่เรา เปิดธุรกิจเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราก็จะต้องบริหารเรื่องของภาษีใช่ไหมเรียกว่าการบัญชีเนาะการบัญชีที่จะเป็นรายรับรายจ่ายหรืออะไรที่มันจะต้องเป็นงบประมาณเกี่ยวเกี่ยวข้องกับบริษัท แต่สิ่งแรกที่เราทำได้เลยคือการเรียนรู้การบัญชีจากตัวเราก่อนเนาะ ก็คือเงินเข้าเงินออกเราเอาไปลงทุนอะไรบ้างหนี้สินกับทรัพย์สินแตกต่างกันยังไงแล้วก็เริ่มมาดูว่ารายรับเรามีกี่ช่องทางเนาะที่เข้ามา เริ่มดูว่ารายจ่ายเรามีจ่ายอะไรบ้างใช่ไหมอันนี้ก็คือของตัวเราเสร็จแล้วพอเรายกขึ้นมา ปึ้งเราเอามาใส่ในบริษัทอ่ะเราก็จะดูว่าทรัพย์สินของบริษัทเรามีอะไรบ้างหนี้สินเรามีกี่แบบเรามีกี่ช่องทางรายรับเข้ามากี่แบบและรายจ่ายจ่ายกี่แบบอ่ะเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเรามีประมาณนี้นะ ต่อมาก็คือบริษัทเรามีประมาณนี้นะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาในเรื่องของตราสารทางการเงินครับพอเราเริ่มดูตัวเองได้แล้วบริษัทเราได้แล้วต่อมาเราก็ต้องมาเริ่มดู เรื่องของการลงทุนในอาจจะเป็นตลาดอื่นๆ ที่อยู่ในบ้านเราเองในต่างประเทศใน ในโลกของเรามีอะไรบ้างเนาะเช่นตลาดทางการเงินเช่นตลาด แลกเปลี่ยนเงินนะหรือเราอาจจะเรียกว่า forex นะครับผมหรือ foreign exchange เองก็ตามนะว่าเอ๊ะตลาดนี้มันคืออะไร นะครับผมต่อมาตราสารพื้นฐาน ตราสารพื้นฐานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีตราสารอะไรบ้างนะก็จะเป็นตราสารที่เป็นตราสารหนี้ตราสารทุนเนาะตราสารหนี้ก็จะเป็น ถ้าเป็นทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ยตราสารหนี้เราก็จะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งเอกชนเราก็จะเรียกหุ้นกู้นะครับผมก็โดยปกติแล้วอย่างหุ้นกู้การลงทุนมันก็จะมีเท่าไหร่อ่ะให้ อ่ะสิ่งที่เขาจะให้กับเราก็จะให้คำว่าดอกเบี้ยเรานะครับผมดอกเบี้ย เพราะว่ามันเป็นหุ้นส่วนกันเนาะก็จะให้ดอกเบี้ยเราเราเป็นเราเป็นเจ้าหนี้เวลาที่เราไปซื้อพันธบัตรเนี่ยเราก็จะเป็นเจ้าหนี้ส่วนคนที่เขา คนที่เราไปซื้อเนี่ยเขาจะกลายเป็นลูกหนี้เรานะครับผมอันนี้คือเราถึงเรียกว่ามันเป็นหุ้นกู้ อ่านะครับต่อมาในเรื่องของ เอ่ออีกอันนึงก็คือตราสารทุน ตราสารทุนเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับก็คือเรื่องหุ้นนะครับผมหุ้นมีกี่แบบอะไรแบบเนี้ย หุ้นปันผลหุ้นไม่ปันผล ก็คือเกี่ยวข้องกับบริษัทถูกไหมเกี่ยวข้องกับการที่เราจะต้องไปรู้ว่าบริษัทนี้เขาทำอะไรเขามีรายได้แบบไหนพอเราเริ่มดูตัวเองได้แล้วเริ่มดูบริษัทได้แล้วเราจะเห็นว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่า วี ไอ อ่ะหรือหรือเวลาเราดู ตลาดเราดูว่าธุรกิจนี้ก็ทำอะไร ช่องทางรายได้เขามีกี่แบบเขาบริหารต้นทุนบริษัทเขายังไง นะครับผมเป้าหมายในอีกห้าปีบริษัทเขาเขามองเป้าหมายเขาไปในทิศทางไหนเราจะรู้เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า อ๋อว่าบริษัทแบบนี้นะมีทิศทางการเติบโตแบบนี้นะ แล้วการซื้อหุ้นของเรามันจะสบายใจมากขึ้น เนี่ยจากเหมือนกับใน เอ่อยกตัวอย่างในหนังสือจงคบค้ากับความร่ำรวยนะครับผมคือคนที่เขียนนี่คือคุณ จิมคิมนะครับผมเขาเขียนเขาก็บอกว่า ก่อนที่เขาจะเขียนนะเขาก็พูดถึงเรื่องของการลงทุนในหุ้นเนี่ยว่าเขาลงทุนแบบไหนนะเขาเขาบอกว่าเขาใช้มักใช้บริการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองถือหุ้นเพราะว่าตอนนี้เท่ากับ เป็นบริษัทของตัวเองเนาะเช่นผมสั่งซื้อรองเท้าของ Nike อ่าแล้วก็ สั่งสินค้าเนี่ยผ่าน Amazon โดยใช้คอมพิวเตอร์ของ Microsoft โดยจ่ายบัตรเครดิต Visa ซึ่งรับจากธนาคาร Chase Bank แล้วก็เวลาที่จะไปไหนเนี่ยก็จะใช้ Uber นะครับผมโดยใช้โทรศัพท์ iPhone ไปที่สนามบินขึ้นเครื่อง Delta Airlines ระหว่างไปบ้านแล้วก็แวะเข้า Costco อ่า Costco น่าจะเป็นตัวมินิมาร์ทหรือเป็นเอ่อช็อปของที่สหรัฐนะครับผมแล้วก็ไปซื้อโค้กนะหนึ่งลังแช่ไว้ในตู้เย็นซัมซุง นะก็จะเป็นการดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลาง บริษัทที่ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของ ไม่ใช่แค่เป็นผู้บริโภคหรือคนที่ใช้สินค้าที่หมดไปวันๆนะครับผมแต่ว่าเป็นเหมือนเราก็เป็นผู้ถือหุ้นเองอะ่ะเราก็ซื้อเองโดยที่แบบ เออเราซื้อหุ้นด้วยแล้วเราก็ใช้เองด้วยมันก็จะทำให้เราใช้ในชีวิตประจำวันแบบง่ายขึ้นน่ะนะครับผม พอเห็นภาพเนาะอ่าถ้าเข้าใจแล้วก็อยากจะให้ช่วยพิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อยนะว่าอ๋อ เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรเงี้ยก็จะดีใจมากเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะมีอะไรอีกนะตลาดอื่นๆเนาะตราสารอนุพันธ์เนาะตลาด ตลาดเงินตราต่างประเทศนะ ก็จะมีประมาณนี้นะ สิ่งที่เราจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม อาจจะไปเรียนรู้เรื่องปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจนะครับผม อ่ะ ต้องพูดคำนี้ก่อน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะ เราจะได้รู้ว่า ทำไมเราต้องเรียน เออ ในเมื่อทุกวันนี้เราซื้อกองทุนรวมก็ได้ อะไรแบบนี้นะครับผม จริงๆกองทุนรวมมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ควบคุมความเสี่ยงด้วยตัวของเราเองเท่านั้นเองครับ เพราะว่าอย่างการซื้อกองทุนรวมจะมีผู้เชี่ยวชาญที่เขาจะเอาเงินเราไปถูกไหม แต่เราซื้อในนามของบุคคลธรรมดาไง ตอนที่เราถอนออกมาสมมติประสบความสำเร็จเลย เราซื้อกองทุนรวมไว้ สามสิบ ปีนะครับผม ซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้ว ตั้งแต่กองทุนรวมราคา สิบ บาท ตอนนี้ราคา ห้าร้อย นะครับผม โอ้โห ตอนนี้อื้อจ้า เสร็จแล้วตอนถอนนะครับผม เราโดนหักภาษีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนถอนออกมานะครับผม เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะได้ถอนออกมาเต็มก้อน เรากลับโดนเสียภาษีไปอีก สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ชัวร์นะว่าเท่าไหร่ นะครับผม เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องมีความรู้ก็คืออ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเราจะต้องไปโดนภาษีแล้วเราจะลดภาษีที่เราลงทุนเนี่ยจากที่ไหนบ้างนะนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมครับ อย่างทำไมเราจะต้องรู้วิธีการลงทุน เพราะว่าอ่ะเราลองคิดดูนะ ว่า ถ้าพูดถึงเงินจำนวนแบบมหาศาลเลย หนึ่งพัน ล้านมันมากแค่ไหนนะครับผม อ่ะถ้าเทียบอย่างนี้แล้วกันนะ ว่า อ่ะอย่างนี้ลองดูอย่างนี้ หนึ่งพัน ล้านวินาที เท่ากับ สามสิบเอ็ด ปีนะครับผม หนึ่งพัน ล้านวินาทีนะเท่ากับ สามสิบเอ็ด ปีนะ ต่อมา หนึ่งพัน ล้านนาที เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ปี นะครับผม ถ้าเกิดเป็น หนึ่งพัน ล้านชั่วโมง เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปีนะครับ ต่อมาแล้ว หนึ่งพัน ล้านวันนะ หนึ่งพัน ล้านวันก็จะเท่ากับ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ปี ต่อมา หนึ่งพัน ล้านวินาทีก่อนหน้านี้ จะอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับผม เล่มนี้ เล่มที่ผมเอามาพูดถึงเขาเขียนตอนปี สองพัน สองพันสิบเอ็ด นะ อ่า เขาก็บอกว่ามันจะอยู่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับผม ถ้าเกิด หนึ่งพัน ล้านนาทีก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ในปีคศ หนึ่งศูนย์แปด นะครับผม ถ้าเกิด หนึ่งพัน ล้านชั่วโมงก่อนหน้านี้เราจะอยู่ในยุคหิน พันล้านวันก่อนหน้านี้ยังไม่มีมนุษย์อยู่บนโลกนะครับผม เพราะฉะนั้น อันนี้คือ หนึ่งพัน ล้านนะ หนึ่งพัน ล้าน และถ้าถามว่าเงิน หนึ่งล้านล้านน่ะมันมากแค่ไหน นะครับผม เงิน หนึ่งล้านล้านวินาที ถ้าเทียบเป็นปีก็จะเทียบได้ สามหมื่นสองพัน ปี นะครับผม เยอะไหม ถ้าพูดถึงแล้วมันก็ มันเป็นเลขที่มันเยอะมากนะครับ ในหัวเราไม่สามารถจินตนาการได้ นะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าประเทศสหรัฐอเมริกา ติดหนี้อยู่ สามสิบเอ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ คุณจะรู้สึกยังไง อาจจะตึงไปนิดนึงนะครับผม ใกล้ใกล้เคียงกับบ้านเรามากขึ้นนะ ถ้าเกิดบอกว่าในปัจจุบันประเทศไทยเรามีหนี้สาธารณะอยู่ สิบ ล้านล้านบาทไทย ตอนนี้คุณจะรู้สึกยังไง คุณจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัยไหมคุณจะรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก็ผมเองเอาเรื่องนี้มาคิดต่อนะผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแสดงว่าเราจะต้องมีความรู้ทางด้านการเงินให้มากขึ้นนะครับผมแสดงว่ามีโอกาสเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ตลอดเวลาเลยแหละพอถ้าพูดถึงบอกว่า ประเทศไทยมีหนี้สาธารณะอยู่สิบล้านล้านบาทนะครับผมนี่ยังไม่รวมกับหนี้สินอื่นๆนะที่อาจจะมีงบประมาณเกินดุลขาดดุลยังไม่รวมนะครับผมแค่งบ เออแค่หนี้ประชาชาติเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้น รูปแบบของ การจะมูฟการจะเปลี่ยนรัฐบาลหรืออะไรอาจจะมีผลกระทบกับชีวิตเราไปทุกเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องการเงินการเรียนรู้เรื่องตลาดการลงทุนเนี่ย เลยสำคัญนะเพราะว่านักลงทุนเขาก็จะมองเนาะว่า เฮ้ยพื้นฐานเศรษฐกิจของประเทศเนี้ยเป็นยังไงกำลังเติบโตหรือเปล่าหรือว่าอยู่ในช่วงของชะลอตัวเขาก็จะ move เงินเนาะจากการที่ตอนแรกเขามาลงทุนในประเทศไทยเพราะเขามองว่ามันมีการเจริญเติบโตไปได้อีกไกลอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าข้างบ้านเราหรือเพื่อนบ้านเรานะครับผมเวียดนามเองก็ดีกัมพูชาเองก็ดีนะครับผมกำลังที่จะพัฒนาเศรษฐกิจให้มันก้าวไปข้างหน้ามากขึ้นเนี่ยมันก็เลยจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ครับที่ชาวต่างชาติเขาก็เลยมองว่านักลงทุนหรือว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติเองก็ตามนะครับเขาก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะ ทำกำไรในระยะยาว ห้าถึงสิบ ปีอ่ะอาจจะได้ดีกว่าในประเทศไทยเราอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มมองเห็นแล้วเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อ เราต้องมีความรู้เรื่องของการลงทุนประเภทไหนบ้างนะครับผมเพราะว่ามันก็จะมีความเสี่ยงอื่นๆเกิดขึ้นมาในเมื่อเรารู้แล้วว่า ตอนนี้ เหมือนตัวเราเองอะเรา เรามีหนี้สินอะไรเราจะรู้ว่าอ๋อการใช้จ่ายเราก็จะฝืดใช่ไหมเราก็จะไม่อยากซื้ออะไรอ่ะเปลี่ยนมาในทางแนวทางของบริษัทเรา เวลาที่เราจะถ้าเรามีหนี้มากกว่าที่จะมีรายได้เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่า เราก็จะต้องเริ่มปรับโครงสร้างเนาะเพื่อให้องค์กรเราขยับขยายเดินหน้าต่อได้ แต่ถ้าเกิดเรามองในรูปแบบของประเทศชาตินะครับผมที่มีหนี้อยู่ก้อนนึงแสดงว่าการที่จะลงทุนหรือการที่จะมีอะไรมา support มันก็จะฝืดเหมือนกันมันก็เลยจะมองว่าโอเคเพราะฉะนั้นการสร้างความรู้ให้กับตัวเราเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะแล้วก็ทำให้เราจะต้อง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับการลงทุนที่อาจจะมีความเสี่ยงหรืออาจจะน่ากลัวมากขึ้นในอนาคตแต่เราสามารถควบคุมมันได้เพราะว่า เรามีความรู้มากขึ้น นะครับผมต่อมานะครับผม ทรัพย์สินที่สี่ก็คือสินค้าโภคภัณฑ์นะครับผมหรือจริงๆแล้วสินค้าโภคภัณฑ์มีหลายอย่างนะไม่ใช่ อ่าเราก็ต้องเข้าใจก่อนสินค้าโภคภัณฑ์คืออะไรคือสินค้าที่มีใช้แล้วแล้วมันสามารถหมดไปได้นะครับผมเช่น ถ้าเป็นสินค้าเกษตรก็จะเป็นพวกต้นมงต้นไม้หรือว่าจะเป็นข้าวโพดข้าวสาลีอะไรแบบนี้เนาะเห็นมาที่มีที่ช่วงนี้ก็จะมีปัญหาที่มันเกี่ยวข้องกับการขาดอาหารในหลายๆประเทศนะครับเพราะว่าปลูก ปลูกในเรื่องของปลูกข้าวสาลีไม่ได้เกิดน้ำท่วมเกิดอุทกภัยอะไรแบบนี้มันก็เลยจะมีผลต่อราคา สินค้าประเภทพืชผักในโลกค่อนข้างเยอะ ต่อมาก็คือเรื่องของเนื้อสัตว์นะครับผม เนื้อสัตว์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่มันอยู่ในโลกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยบางทีที่บอกหมูติดเชื้ออะไรแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นราคาหมูราคาแพงขึ้น นะครับผม ต่อมาก็คือ สินค้าที่เป็นของแพรวๆ เพชรพลอย ทองคำ เงินนะครับผม แร่เงิน แร่ดีบุก อะไรแบบนี้ ที่ตอนนี้มันจะต้องใช้เนาะ ส่วนใหญ่แร่พวกนี้เราก็จะใช้ เราก็จะเห็นกันในอุตสาหกรรมพวกแบบเซมิคอนดักเตอร์เนาะ ที่ มีผลกระทบหลักเลย เพราะว่ายูเครนเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็เป็นแหล่งผลิตนะครับผม พอมันมีการกระทบกระทั่งกัน มีสงครามกับทางรัสเซียเนี่ย มันก็เลยกลายเป็น เอ่อ การที่โลกขาด อุตสาหกรรมทางด้านของเซมิคอนดักเตอร์ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็ต่อมานะครับผม สุดท้ายก็คือน้ำมันนะครับผม ก็เป็นสิ่งสำคัญเลยที่เป็นแบบเชื้อเพลิงที่มันสามารถหมดได้อะนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลย พอเห็นพอพอเห็นภาพใช่ไหมอ่า พอเห็นภาพแล้วเราพอมันมีสงครามเรื่องของ เอ่อรัสเซียกับยูเครนเนี่ยไม่ได้ส่งน้ำมันไปให้ทางยุโรปเนี่ยก็ทำให้ยุโรปเนี่ย ขาดแคลนพลังงานทางด้านของน้ำมันน้ำมันมันก็เลยขึ้นทั่วโลกเลยนะ และยิ่ง จะมีทั้งเรื่องของเอเปกก็ไม่ปรับขึ้นราคาน้ำมันไม่ปรับลงไม่ผลิตเพิ่ม มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่อาจจะทำให้โลกเราอะค่อนข้างที่จะเข้าสู่ เรื่องที่อาจจะยังคาดการณ์ไม่ได้นะครับว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะพอพูดถึงสินค้าโภคภัณฑ์เราก็เลยจะมองเห็นว่าอ๋อ มันก็เลยทำให้น้ำมันขึ้นเรื่อยๆเนาะช่วงนี้เนาะไหนจะค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงไหนจะอื่นๆอีกนะครับผมก็เลยทำให้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมัน รุมเร้าเนาะทำให้เราจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ย มากขึ้นนะเพราะว่า พอ เราเรียนรู้คำศัพท์ทางการเงินมากขึ้นเนาะอย่างเช่นการเรียนรู้คำศัพท์เช่นมุมมองด้านการลงทุนเนี่ยมันเลยมันก็เลยเหมือนกับมุมมองด้านการบัญชี อ่าอย่างเช่นรายรับรายจ่ายสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็หมุนอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็เราก็จะเห็นนะพอเรามองตัวเองปุ๊บเราก็จะเห็นของบริษัทพอเรามองเห็นบริษัทเราก็จะเห็นบริษัทที่เขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เวลาที่เราจะซื้อหุ้นหรือจะลงทุนเราก็จะอ่ะ บริษัทนี้เป็นแบบนี้แล้วก็มีโอกาสเติบโตได้เราก็จะไปซื้อเข้าซื้อหุ้นแล้วจะแล้วจะเข้าซื้อหุ้นตอนไหนล่ะอ่ะเราก็มาเรียนรู้ปัจจัยเทคนิค อ่ะเทคนิคอื่นๆมีอะไรได้บ้างอ่ะเทคนิคของราคาในตลาดการดูวัฏจักรของราคาการดู price structure การดู เอ่อ price action หรืออะไรแบบเนี้ยต่างๆนะครับผมอาจจะเป็น ดูกำไรส่วนต่างราคาใน ในเขาเรียกว่าการดูกำไรส่วนต่างราคา ในช่วงก่อนหน้าอ่าที่เคยเป็นมาอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนรายได้จากพอร์ตการลงทุน ถูกไหมรายได้จากส่วนต่างราคามันก็จะเป็นรายได้จากพอร์ตการลงทุนเพราะอะไร เพราะว่าบางทีเราซื้อกองทุนอ่ะถ้าเราสังเกตการซื้อกองทุนนะครับผมซื้อไว้ หนึ่งราคานี่ราคาหนึ่งหน่วยถูกไหมพอราคาขึ้นไปห้าหน่วยพอร์ตเราก็จะสูงขึ้นใช่ไหมพอเรามาเปิดดู โอ้พอร์ตเราโตขึ้นนะครับผมใช่ไหม มันก็จะเป็นแบบนั้นนะแล้วก็การสร้างกระแสเงินสดก็เลยเป็นสิ่งสำคัญเนาะ ที่ เราจะต้องสร้างกระแสเงินสดจากรายได้ทรัพย์สิน อ่ะถ้าเราไปโฟกัสที่ทรัพย์สิน พอทรัพย์สินโตกระแสเงินสดเราก็จะโตตาม นะครับผมเพราะฉะนั้น อ่ะวันนี้แหละก็จะฝากไว้ประมาณนี้นะครับสี่ ทรัพย์สินสร้างรายได้นะให้ให้เราเติบโตให้เราเรียนรู้โลกปัจจุบันเนาะแล้วก็จะได้เห็นภาพรวมก่อนนะว่าสี่ สี่ธุรกิจเนี้ยสี่ไม่ใช่สี่ธุรกิจว่าสี่ทรัพย์สินต่อไปเนี้ย มันจะสามารถสร้างหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเราได้ในอนาคตนะครับผมเพราะฉะนั้นให้เราฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะมันก็จะได้ทำให้เราชำนาญ แล้วก็พอเกิดวิกฤตการณ์หรือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะตั้งรับแล้วก็จะรับมือกับมันยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ Manomoney Podcast ฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ